เรามา รีวิวกล่อง gmmz Smile มีลักษณะแบบนี้ นี่นะคะ อ่ะ มีใบรับประกัน มี ปลั๊กเสียบ ตัวนี้นะคะ เป็นแบบหัว นี่ เสียบกับตัวนี้ นี่ค่ะ อืม นะคะ แล้วก็มีสายต่อ แบบ ต่อกับทีวีมัลติมีเดีย รุ่นใหม่อะค่ะ เอช ดี เนาะ แล้วก็ ตัวนี้ แจ็ค สามทาง มีฐานมาให้ด้วย แล้วก็ตัวรีโมทเขาก็จะเป็น สีขาว เดี๋ยวๆ รีโมทของเขาตัวนี้นะคะ เอ๊ะ ชัดไหมเนาะ โอเคเนาะ คล้ายๆกับ พี เอส ไอ นะคะ อ่ะ เสร็จเครื่องแล้วนะ ต่อสาย ต่อแล้วนะ ตัวแจ็คแล้วนะจ๊ะ เหลือแจ็คนี้ สีเหลือง ทุลักทุเลหน่อย ไม่มี ไม่มือที่ วางกล้อง ปุ๊บ สีขาว ปุ๊บ <laughs> สีแดง โอเคนะคะ แล้วก็ตัว ตัวอะไร ตัวสายสัญญาณ ก็จะใส่ตรงนี้ ปุ๊บ